สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป้ยางโทนพระเครื่องนะครับเป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องพระเกจิคณาจารย์เหรียญยอดนิยมต่างๆนะครับดูตำหนิเก๊แท้ดูจุดอ่อนเหรียญนะครับแล้วก็ราคา ตลาดณปัจจุบันนะครับ แล้วก็ใครมีนะครับอยากจะดูว่าพระตัวเองที่บ้านนะครับว่าแท้หรือเปล่านะครับดูตามคลิปนี้ให้จบนะครับ ช่องผมนะครับพระแท้ มาตรฐานสากลนะครับนิยมนะครับงานสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระพุทธชาไทยนะครับ วันนี้นะครับเรามาดูเหรียญหลวงปู่สีกันหน่อย เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญที่หายากนะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับ อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่สีเขาเรียกว่าเหรียญนะครับ กนกข้างนะครับหลวงปู่สีวัดถ้ำเขาบุญนาคจังหวัดนครสวรรค์นะครับหรือว่าใครมีก็ยินดีรับเช่าแต่ว่ารุ่นนี้เขาบอกว่า เหรียญมีการสร้างไว้น้อยมากนะครับ ไว้น้อยมากเนื้อทองแดงแค่ 1,000 เหรียญเท่านั้นนะครับ เนื้อทองแดง 1,000 เหรียญเท่านั้นนะครับจำนวนการสร้าง น้อยมากและเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เนื้อทองแดงนะครับ 1,000 เหรียญนะครับว่าเขาดูกันอย่างไรนะครับดูเก๊แท้กันอย่างไร นะครับแล้วก็ จุดจ่ายตังจุดอ่อนนะครับหรือว่าอะไรตรงไหนนะครับตอนนี้วันนี้เราว่ากันที่ เนื้อทองแดงนะครับ2เหรียญนี้ใน 1,000 เหรียญนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญกนกข้างเป็นเนื้อทองแดงลมมันปู นะครับเห็นไหมครับว่าลมมันปูออกสีน้ำตาลเนี่ยดูจากผิวพรรณก่อนอันดับแรกดู สีผิวเหรียญพระนะครับเป็นสีน้ำตาล ออกน้ำตาลอ่อนไม่เปลือกมังคุดนะครับพระผิวเดิมๆเนี่ยจะออกม่วงๆนะครับเดี๋ยวจะลงกล้องให้ดู นะครับ ผิวเดิมๆจะออกม่วงๆอย่างนี้เลยนะครับ ลมน้ำตาลม่วงๆนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับแล้วก็มีโค้ดตอกด้านหลัง นะครับมีโค้ดตอกด้านหลัง เหรียญรุ่นนี้ดูไม่ยากนะครับเดี๋ยวเรามี2เหรียญเนี่ยนะครับมาเปรียบเทียบกันได้เลย นะครับแล้วข้อมูลเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างเพิ่มเติม นะครับ อันดับแรกนะครับเรามาดู เก๊แท้กันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวราคาเดี๋ยวเรามาดูกันท้ายคลิปว่าอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับอันดับแรกเนี่ยผมเนี่ยดูที่เม็ดตาหลวงพ่อก่อน นะครับเห็นไหมครับว่าเม็ดตาหลวงพ่อเนี่ยลึกมาก ลึกมาก นะครับแล้วมาดูอีกเหรียญหนึ่ง ลึกจริงๆนะครับ และดูนะครับพื้นเหรียญข้างใบหูนี่มีกระแสปั๊ม นะครับเรามาเทียบ2เหรียญกันไปเลยนะ ว่ามีเหมือนกันไหมนะครับนี่ มีเหมือนกันนะครับ กระแสปั๊มนะครับแล้วผมจะดูตรงนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ นี่ครับ ตรง บ่าหลวงพ่อเนี่ยจะมีเส้น น้ำตก นะครับคมๆนี่ คมมากนะครับเส้นนี้คมมาก แต่เดี๋ยวนี้เราพลิกดูทางด้านนี้ นี่ครับ คมมากวิ่งลงมาจากข้างล่างเลย นะครับคมมาก <coughs> จำผิวแม่นๆนะครับผิวพรรณพระเหรียญพระแม่นๆนะครับ และหน้าเหรียญนะครับแล้วเรามาดูหลังเหรียญเรามาดูที่รูเจาะ รูเจาะนะครับสำคัญผมทุกคลิปเนี่ยผมจะเน้นย้ำว่ารูเจาะเนี่ยสำคัญ นะครับรูเจาะ เล็กๆนะครับเจาะจากด้านหน้ามาด้านหลัง เห็นไหมครับ รูเจาะเล็กนะจากด้านหน้ามาด้านหลัง นะครับ ทั้งสองเหรียญเลย นะครับรูเจาะเล็กๆนะครับแล้วที่ใต้รูเจาะ นะครับจะมีเส้นเห็นไหมครับคล้ายๆวงเดือน นี่ครับบางๆคมๆ นะครับทั้งสองเหรียญเลย นะครับ ทั้งสองเหรียญเลย นะครับ บางๆคมๆนะครับคล้ายๆวงเดือนตรงนี้นะ นี่ครับผมชี้ให้ดูก่อน แล้วก็ตรงนี้ครับ แล้วตรงรูห่วง นะครับเห็นไหมครับจะมีรอยคล้ายๆตัดขยับลงมานะครับนี่เห็นไหม ทั้งสองเหรียญเลยมีเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนี่ครับ เห็นไหมครับ เหมือนกันเป๊ะนะครับเพราะฉะนั้น 1,000 เหรียญจะต้องเหมือนกันเป๊ะนะครับเรามี2เหรียญเปรียบเทียบกันเนี่ย นะครับถือว่า ได้เห็นข้อแตกต่างข้อเหมือนกันนะครับทุกอย่างดูโค้ด นะครับในร่องโค้ดเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมขยาย ซูมลงไปชัดๆนะครับ เห็นไหมครับในร่องโค้ดเนี่ย ยังมีเส้นน้ำตกลงอยู่เลยไหมนะครับแล้วดูอีกเหรียญหนึ่ง นะครับ มีเหมือนกัน นะครับตรงนี้นะครับ ตรงโค้ดด้านนี้นี่นะครับ จะมี นะครับเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้ดูไม่ยากนะครับดูไม่ยากแล้วเรามาดูตามขอบเหรียญหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ พระก็จะมีเนื้อเกินเล็กน้อยธรรมชาติรอยปิ้น นะครับตั้งข้างขอบเหรียญทั้งสองเหรียญเลยเห็นไหมมีเหมือนกันเป๊ะเลย นะครับแล้วเรามาเทียบตัวตัดเรามาดูจุดอ่อน เทียบตัวตัดของสองเหรียญนี้นะครับลักษณะการตัดเหรียญ นะครับ เราพลิกหลวงพ่อไปด้านซ้ายก่อนนะครับ แล้วเราดูที่ ช่วงนี้ นะครับช่วงนี้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะเอา ชี้ให้เห็นก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวลงกล้องที่หลังเห็นไหมครับว่าเหมือนกันเป๊ะเลย เห็นไหมครับ1 1 2 3 4 1 2 3 4นะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดู นี่เห็นไหมครับเหมือนกันเป๊ะเลย นะครับเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ แม้แต่รอยนะครับรอยสับแตกนี้ยังจะเหมือนกันเลย ลักษณะการตัดเหรียญนี้ข้างหนึ่งจะตัดเป็นแบบนี้นะครับตัดแบบนี้ นะครับ ตัดไม่ขาดนะครับแล้วพลิกมาอีกข้างหนึ่งนะครับนี่ ข้างนี้จะเห็นนะครับชัดเจนขึ้นอีกแล้วก็ดูตรงนี้จุดอ่อนตรงนี้เหรียญหนึ่ง นะครับเห็นไหม ตรงนี้ครับ เราดูไกลๆก่อนนะครับ นี่ตรงนี้นะ เห็นไหม เหมือนกันเป๊ะนะครับนี่คือจุดอ่อนของเหรียญ นะครับ ลักษณะการตัดเหมือนกันเป๊ะเลย นะครับแล้วเดี๋ยวเราดูอีกดิว่าตรงไหนเหมือนกันนี่ครับ ยังมีที่จุดที่มีหลายที่นะที่เหมือนกันตรงนี้ก็เหมือน ตรงนี้ก็เหมือนนะครับหรือแม้จะสับแตกตรงนี้ก็ยังจะเหมือน นะครับหรือว่าตรงนี้สับแตกก็ยังมีเหมือนกันอีกนะครับแต่ว่าบางเหรียญสับแตกเนี่ย บางที่อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าลักษณะการตัดเหรียญนี้ต้องเหมือนกันเป๊ะเลย นะครับ 1,000 เหรียญเท่านั้น นะครับดูไม่ยากนะครับ แล้วราคาค่านิยมนะครับณปัจจุบัน นะครับณปัจจุบันสำหรับเหรียญกนกข้างหลวงปู่สีเป็นเหรียญที่หายากสร้างน้อยนะครับณปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ หลักหมื่นต้นๆเลยนะครับก็คือ หมื่นขึ้นนิดๆนะครับ ไม่แพงสักเท่าไหร่ นะครับไม่แพงสักเท่าไหร่แต่ก็เป็นเหรียญที่หายากนะครับสร้างน้อยปี 2518 นะครับคลิปนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับใครมีก็ยินดีรับเช่านะครับส่งมาดูได้ทางไลน์ เดี๋ยวผม ทิ้ง ID ไลน์ไว้ด้านล่างนะครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจด้วยแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ